มันบิดตัวนิดเดียว ป่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งอีกทีครับหนึ่งสอง โอเคครับ ดีครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสวยหล่อนะ ฮึบ
เรื่องชายแพศยาก็เลยถามว่าแพศยาขนาดไหนครับเขาก็บอกว่าเบอร์ 10ก็เลยรับเล่นครับผม
เตรียมความแพศยาของตัวเองมาแค่ไหนคะระดับไหน
โอ้กอง tvscene เนี่ยก็เรียกผมไปเวิร์กช็อปแบบเป็นสิบสิบรอบอะ
คือไม่ต้องเตรียมเยอะครับมันคือตัวตนเราอยู่แล้วครับ
ใช่ครับเพราะเรื่องนี้เลยครับถึงกับต้องปรับลุคตัวเองครับผมให้ดูเป็นผู้ชายขี้เล่นกวนๆแล้วก็แบบดูอบอุ่นนิดหน่อย
อยู่บ้านเลี้ยงลูกรักลูกไม่เคยมีความเป็นแพศยาจำไม่ได้เลยว่าความแพศยามันเป็นยังไง
เล่นยากเหมือนกันนะเพราะมันเป็นอะไรที่แบบเก็บไว้ข้างในลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ทีมหรือว่าใครคะ
character
มันแรงด้วยชุดมากมันแรงด้วยชุดหรือแรงด้วยแบบว่า inner คะ
มันแรงด้วย inner ค่ะ
Action.